หล่อเท่โดนใจมากๆเลยนะครับหนุ่มเกรทวรินทรอัพรูปลง IG ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยหนุ่มเกรทเรียกได้ว่าหล่อเหลามากๆเลย ซึ่งโพสต์นี้ของหนุ่มเกรทวรินทรนะครับยังมาพร้อมกางเกงขาสั้นด้วย เพราะว่าปกติเนี่ยจะเห็นแต่กางเกงขาสั้นที่เป็นกางเกงบอลเท่านั้นพี่ ซึ่งโพสต์นี้ของหนุ่มหล่อหน้าไทยคนนี้นะครับยังมาพร้อมแคปชั่นด้วยนะครับว่า กาแฟต่างหากที่ต้องยอมผม เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราไปส่องคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นกันบ้างดีกว่านะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับหนุ่มหล่อหน้าไทยคนนี้เนี่ยหล่อเท่โดนใจแฟนคลับมากๆ ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นแต่กาแฟทำให้ใจสั่นนะครับ ว้าวพ่อหนุ่มอะดีดาสชอบความง่ายๆ สบายของคุณจังเลยอายต้องการคนไปกินกาแฟด้วยไหมจ๊ะ แต่ผมต้องการแมวกับรองเท้าใหม่ ความสุขของเขาเวลาว่างๆ กาแฟ แมว เลโก้ ก็คือเอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มเกรทเนี่ยก็มีแฟนคลับมากมายเลย เข้ามาคอมเมนต์เพียบ รวมไปถึงยังมีอีโมจิหัวใจ อีโมจิรูปไฟอีกจำนวนมากเลยครับ หล่อมากพอ